สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับออนอีกแล้วนะคะ กับช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ วันนี้ออนจะพาทำนี่เลยค่ะ ขนมเข่งนะคะ ขนมมงคลนะคะ เป็นขนมเข่งใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะลงรายละเอียดไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ตามไปชมกันได้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำในส่วนของใบเตยนะคะ หั่นแล้วก็นำมาปั่นเพื่อที่จะนำไปกรองนะคะ เราใช้น้ำใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมและสีสันให้กับขนมเข่งวันนี้ค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็นำไปกรองนะคะ นี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดก็มีแป้งข้าวเหนียวผสมแป้งท้าวนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำใบเตย เนื้อมะพร้าวอ่อนแล้วก็กะทิค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะ เทคนิควันนี้ที่ทำให้แป้งเหนียวนุ่มดีก็คือผสมกับแป้งท้าวนะคะ แป้งท้าว แป้งข้าวเหนียว เทเกลือกับน้ำตาลใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำใบเตยนะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อย แล้วก็เรา ผสมแป้งกับ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ต่อมาก็คือน้ำกะทิค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันให้ดีจนไม่เป็นก้อนนะคะ ก็จะได้ ความเข้มข้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งอีกความเข้มข้นก็จะข้นขึ้นนะคะ คือลักษณะนี้คือ แป้งไม่ละเอียดไม่เนียนดีนะคะ เราจะนำไปกรองก่อนค่ะ เห็นไหมคะยังมีเม็ดแป้งอยู่นะคะ เราจะนำไปกรองเพื่อให้เกิดความเนียนความละเอียดขึ้นนะคะ กรองสักหนึ่งรอบก็พอค่ะ ก็จะได้น้ำแป้งที่มีความเนียนนะคะ แล้วก็เราจะปิดแรปไว้พักแป้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างนี้เราก็มาทำ เข่งกันนะคะ เพราะว่าอยู่ ต่างประเทศไม่มีเข่งใบตองนะคะ เราก็ต้อง ทำเอาเองนะคะ วันนี้จะใช้ baking paper นะคะ ตัดเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำมาเย็บเป็นเข่งค่ะ ก็จับเป็นมุม 4 มุมนะคะ แล้วก็เย็บด้วยแม็กเลยค่ะ ทำง่ายๆเนาะแบบบ้านๆเนาะ เย็บมุมแรกแล้วก็จับอีกมุมตรงกันข้ามกันนะคะ ไปเย็บอีกมุมนึงเป็นมุมที่2นะคะ เสร็จแล้วก็จับเป็นมุมที่3กะให้ประมาณมี4มุมเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เย็บไปค่ะ ทำไม่ยากนะคะ กระทง นี่ค่ะหน้าตากระทงของเรา ก็เย็บไปนะคะ จนวันนี้สูตรแป้งนี้เป็นสูตรเล็กนะคะ ก็จะทำได้ประมาณ 4 กระทงค่ะ ก็จะเย็บไว้ 4 กระทงนะคะ ถ้าใครอยากทำเพิ่มก็เพิ่มปริมาณสัดส่วนเอาตามใจชอบนะคะ อยู่ต่างประเทศก็ต้องหาดัดแปลงเอานะคะว่าถ้าเราไม่มีอะไรเราจะใช้อะไรแทนได้นะคะ นี่ค่ะ เย็บเสร็จแล้วค่ะ กระทงได้มา 4 อันพอดีค่ะ และแป้งเราก็ครบแล้วนะคะ พักไว้ 2 ชั่วโมงก็มีความเข้มข้นขึ้นค่ะ นี่นะคะ ลักษณะน้ำแป้งก็จะมีความเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยค่ะ ในระหว่างนี้ก็คือเราตั้งกระทะเตรียมที่นึ่งไว้เลยนะคะ เราจะนึ่งตอนที่น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ที่นึ่งลงไปนะคะ ในน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็นำกระทงมาวาง ก่อนเราจะเทน้ำแป้งลงไปนะคะ เราจะสเปรย์ด้วยน้ำมันก่อนค่ะ ถ้าเป็นกระทงใบตองก็เราจะใช้น้ำมันทาที่ใบตองก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเป็นกระดาษ baking paper เราก็จะใช้สเปรย์น้ำมันนะคะ ก่อนเทน้ำแป้งลงไปเราก็คนก่อนนะคะ คนส่วนผสมให้ดีเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เทสัดส่วนแต่ละกระทงเท่าๆกันค่ะ ก็ให้มีทั้งน้ำแป้งแล้วก็เนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะใช้แป้งข้าวเหนียวผสมแป้งท้าวก็จะทำให้แป้งมีความเหนียวนุ่มขึ้นนะคะ ใบเตยก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็มะพร้าวก็จะเพิ่มความหอมความอร่อยด้วยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็นึ่งเป็นเวลา 30 นาทีนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาขนมเข่งของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ ถ้าใครอยากทำขนมเข่งทานในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ เป็นขนมมงคลนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำขนมเข่งใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ในสไตล์ของคนไทยอยู่ในต่างแดนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีเทคนิคดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ HomeCookingbyOrn ด้วยนะคะ เอาไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ